มันมีคนเอาวีโก้มาแลกมันไม่เอาอะตอนที่วีโก้ตอนนั้นราคา 4-5 แสน
อืม เห็นมันบอกอยู่เหมือนกันนะพี่
พันพ่อมาแล้ว ก็อินเดียแท้เนี่ยเหรอ
อืมใช่พี่ นี่แต่มันบอกเหมือนอิตาลีมันบอกเหมือนผมเหมือนกันนะพี่
ก็ส่วนที่ไหน ยังอยู่ร้านเลย ตอนนี้เรากลับให้มันคืนเงินมา1,500
เดี๋ยว
มีอยู่แล้วทำไมมันยังไม่ทำเนี่ย
พรุ่งนี้เขามาเดี๋ยวเขาแวะหา มาเอา
เดี๋ยวอันนี้ใส่ของวะ
ไม่เป็นสาย
วางไว้
ของห้องกินกันไหม
เอาไปแล้วเหรอ
ยัง
เอาเนี่ยไอ้นัทบอกนะนัทแล้วเดี๋ยวนะ นัท
เฮ้ย
โอ้ให้ตังค์100เนี่ย
บัญชีไว้บัญชี
อยู่ไหนวะ
มาแล้วโอนตังเลย
ของพี่สาว
3,000ของไอ้น้ำด้วยนี่ก็จะมาเอาของ เดี๋ยวลงมา
ก็เห็นพ่อเก็บหมด
บอกตาถูกเลยหลับอยู่อะถามว่าไปตั้งร้านหรือยังบอก ไหนอะ
แต่ก็ตั้งไม่เป็นเลยไอ้ต้องทำยูทูบอยู่
หนุนไป ลงเป็นบายพี่อาร์ตนะ
สบายด้วย ไอ้ตีเกินที่หายเลย บายกูจะควายเลย
ยังไงพี่ไอตีไป
จะติดสติ๊กเกอร์ไอตีตัดสติ๊กเกอร์
มันมีอาการติดยาก
ตอนเช้าใช่ไหม โทรหามันตัวนี้เกียร์มายังไง
แต่เราก็เห็นมันเป็นน้องไง เป็นน้องเลย
ผมส่งใจง่ายพี่ไม่ต้องกลัวแล้ว
เสียงเครื่อง
นี่ไอพี่อาร์ตอันนี้เครื่องเดิมหมดเลยพี่ใช่ไหม
ไม่เดิมแล้ว
มีแรงพี่มีแรงพี่
ไม่เดิม
ลูก54ไร้ข้าง
54
อันนี้ลูก54แล้วก็ไล่ข้างนะพี่นะแล้วแคมตัวหนึ่งแล้วก็บัวพี่
สองอันไม่ใช่
กระบูเคเดียว
เฉลี่ยม
โอ้กระบัวเคเหลี่ยมนะเนี่ยโอ้โห หมกกองไว้นะพี่นะเห็นไหมเนี่ย
เอาวันนี้ไม่เอาแล้วก็
เดี๋ยวสล้อเครื่องพังเลยเสีย
น้ำมันเครื่องหมดว่าไม่รู้น่ะ
ผ่าไหม
นะ
ผ่าไหม
เดี๋ยวรอซื้อได้อีกชั้นก่อนแล้วก็จะต้องไปหาแล้วก็ไม่มีรถขี่
นี่จะขายเท่า
มันมีคนเอาวีโก้มาแลกมันไม่เอาอะตอนที่วีโก้ตอนนั้นราคา 4-5 แสน
อืม เห็นมันบอกอยู่เหมือนกันนะพี่
พันพ่อมาแล้ว ก็อินเดียแท้เนี่ยเหรอ
อืมใช่พี่ นี่แต่มันบอกเหมือนอิตาลีมันบอกเหมือนผมเหมือนกันนะพี่
ก็ส่วนที่ไหน